5 ราศีอดทนไว้ลำบากมานาน เดือนนี้เตรียมปลดหนี้รับทรัพย์จับเงินก้อน ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีดวงชะตาเดือนพฤษภาคม 2567 ราศีดวงดีรอบด้าน มาแรงสุด เรื่องโชคลาภ ราศีมีข่าวดีการเงิน การงาน อุปสรรคปัญหาคลี่คลาย ได้แก่ ราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎ ข่าวดีเป็นราศีดวงดีรอบด้าน ทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรัก เรื่องเงินมาแรงสุด เรื่องโชคลาภในเดือนพฤษภาคม ขอสักวันที่ 16 พฤษภาคมเป็นต้นไป เงินที่ไม่คิดว่าจะได้ก็ได้ การเสี่ยงโชคเกิดกำไรเกิดผลตอบแทนที่ดี ดังนั้นใครที่มีเรื่องติดขัด กลางเดือนพฤษภาคมไปแล้ว มีโอกาสได้เงินเป็นกอบเป็นกำ ราศีกัน ชาวราศีกันเป็นราศีที่มีข่าวดีเรื่องการเงิน มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาให้ลุ้น หากกำลังรอเงินบางอย่างอยู่ เช่น เงินส่วนแบ่ง ค่าคอม อาจจะได้เงินก้อนในเดือนนี้ และยังมีโชคลาภถูกรางวัล ฝากเตือนเพราะเดือนนี้ดวงดาวแรง ระวังทุกขลาภอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ดังนั้นเมื่อได้โชค ต้องรีบทำบุญหรือบริจาคเลือด เพื่อแก้เคล็ดหรือบริจาคโลงศพก็จะส่งผลดี ราศีพิจิก ชาวราศีพิจิก มีข่าวดีหลายเรื่อง เรื่องแรกคือ การเงินหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีโอกาสมีเงินมีรายได้พิเศษ มีเข้ามามากยิ่งขึ้นทำให้การเงินมีโอกาสไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ต้องย้ำว่าไม่ใช่โชคลาภแต่เป็นน้ำพักน้ำแรงหรือเงินที่คุณรอคอยอยู่ ราศีกุม ชาวราศีกุม การงานจะมีข่าวดีเข้ามา โดยเฉพาะงานทางไกลต่างประเทศ หรือถ้าจะหาหุ้นส่วน จังหวะดวงดาวส่งผลดี งานประจำเปลี่ยนแปลงดี ขณะเรื่องการเงินมีโชคเข้ามา ได้อะไรฟุกๆ หรืออาจจะโชคในลักษณะอสังหาริมทรัพย์ ราศีมีนมีข่าวดีเรื่องการทำงาน ก้าวหน้า ก้าวแบบก้าวกระโดด ต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกนินทา ใส่ร้าย กลั่นแกล้ง อิจฉา รับผิดชอบงานของเราไป ซึ่งจะมีโอกาสเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง การเงินมีพลัง รายได้มั่นคงขึ้น มีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาให้ลุ้นมากยิ่งขึ้น หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ